สำหรับตัว iPad นะครับ นอกเหนือจากการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ IoT นะครับ อย่างเช่นในส่วนของอุปกรณ์ Smart Home หรือว่า AIoT ของ Xiaomi นะครับ ตัวนี้เป็นแอป Mihome นะครับ Xiaomi Smart Home นะครับ เป็นแอป ฟรีนะครับสำหรับการควบคุมอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์เน็ตเวิร์กต่างๆของ Xiaomi นะครับ เข้าที่ App Store นะครับ จากนั้นเลือกดาวน์โหลด ได้ตามปกตินะครับ ซึ่งเราเคยใช้งานมาในมือถือในแท็บเล็ต ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ใน Macbook ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชิป M1 ที่ลง แอปของ iPad หรือว่าแอปของ iPhone ได้นะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดนะครับ จากนั้นระบบให้ลงชื่อก็ใช้ส่วนของ Mihome นะครับ กดยอมรับนะครับ ก็อนุญาต จากนั้นเลือกภูมิภาคนะครับ เราเลือกประเทศไทยนะครับ จากนั้นล็อกอินด้วย Mihome นะครับ เมื่อล็อกอินก็จะเจอหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนกดอนุญาตนะครับ ในส่วนของ Bluetooth ตำแหน่งแล้วก็ Home Data นะครับ แล้วก็อนุญาตการติดตามกิจกรรมในแอปนะครับ หรือว่าบอกไม่ให้ติดตามก็ได้ แต่ว่าอาจจะ ใช้วางฟังก์ชันไม่ได้หรือว่าไม่เสถียรนะครับ ต้อง อนุญาตให้ระบบเข้าถึงส่วนนี้นะครับ Bluetooth ในส่วนของการเชื่อมต่อตำแหน่งเพื่อความแม่นยำนะครับ แล้วก็ Home Data นะครับ กดถัดไปนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะใช้ Bluetooth นะครับ ตกลงนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ ตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ตัวนี้เป็นกาต้มน้ำนะครับ หลายคนไม่ทราบนะครับ กาต้มน้ำของ Xiaomi ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวพัดลม เดี๋ยวเราจะปิดให้ดูนะครับ แต่ตัวพัดลมอยู่ด้านนอกนะครับ นี่ตัวนี้เปิดอยู่นะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงปิดแล้วนะครับ เปิด นะครับ เราสามารถเข้าไปควบคุม ตัวอุปกรณ์ได้นะครับ นี่ครับ เราสามารถไปเปิดปิด นะครับ แล้วก็เลือก ลมแรงแล้วก็ ลมธรรมชาตินะครับ แล้วก็เลือกความแรงได้ เรา อยู่ที่ระดับ 4 นะครับ เราไปที่ระดับ 2 หรือว่าต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของการปรับองศา ไปซ้ายไปขวาได้นะครับ เลือกให้ส่ายได้นะครับ นะครับตัวนี้ Oscillation ตัวนี้ครับ เลือกให้พัดลมส่าย แล้วก็เลือกในส่วนของเวลาเปิดปิด นะครับ ปิดเสียงเวลาเราสั่งงาน ป้องกันการกดเล่นนะครับ ตัวนี้ก็เปิดนะครับผมกดไปกดเล่นนะครับ หากเราเปิดฟังก์ชันนี้จะกดที่ตัวพัดลมไม่ได้ต้องใช้ สวิตช์จากแอปตัวนี้เท่านั้นนะครับ นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ สำหรับตัว กาต้มน้ำตัวนี้เรา ยังไม่ได้ใช้งานนะครับก็คือตอนนี้เราไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ หากเสียบปลั๊กเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ รอให้เชื่อมต่อสักครู่นะครับ ตอนนี้เราเปิดตัวกาต้มน้ำ smart ของ Xiaomi เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ไปดูนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ ดูคำแนะนำการใช้งานได้นะครับ ตอนนี้บลูทูธปิดอยู่นะครับให้เราเปิดบลูทูธ เพื่อเชื่อมต่อด้วยนะครับ นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นอุณหภูมิองศาขณะที่ กาต้มน้ำทำงานนะครับนี่ครับเราสามารถควบคุมอุณหภูมิว่าเราจะใช้ในส่วนของ กาต้มน้ำสำหรับการชงกาแฟหรืออื่นๆได้นะครับ นะครับปรับองศาตัวนี้ได้นะครับนะครับเราก็จะดีเทคไปตามนั้นนะครับ แล้วก็ มากกว่านั้นนะครับ คำสั่ง มีเยอะนะครับอย่างเช่นการชง ต่างๆนะครับ ชา นะครับอุณหภูมิขึ้นเร็วนะครับ ก็บอกอุณหภูมิแบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็การ warm นะครับเมื่อ อุณหภูมิ เท่าไหร่จึงจะ warm เราตั้งค่าอัตโนมัติได้นะครับ สะดวกนะครับใครใช้ iPad ควบคุม smart home ก็ถือว่าตอบโจทย์ คนที่ใช้ iPhone อยู่นะครับ จออาจจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าใช้ดีนะครับแต่ว่าหากเรามีอุปกรณ์อย่าง iPad ก็สามารถควบคุมได้หลายๆอุปกรณ์สะดวกนะครับ iPhone ก็ทำได้แต่ว่าอาจจะต้องเลื่อนนะครับหน้าจอที่ขยายใหญ่ของ iPad ก็ตอบโจทย์ดีมากๆนะครับตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ลองดูนะครับสำหรับคนใช้ iPad ลองดูใช้งานแอป Mihome ตอบโจทย์มากๆนะครับ